มาใช่ปะ
มาจากกรุงเทพมหานคร
มาไอ้เฟยนะ
มาลิน
โอ้ตุย <laughs> ตุย อืม เลย ตุยเลยเนาะ
มา
ทุกคนกินข้าวได้วันนี้
เขาเด้อ
ข้าวเด้อคืออาหารป่าเด้
เขาในเมืองปะ
เอา ครับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ล่ะเปิดคลิปมื้อแรงทุกคนเลย เห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่ กระเป๋าอันนี้ <laughs> หมายความไม่ได้เลย สิยาเฮ็ดกันคลิปขึ้นป่าได้ทุกคนนะ <laughs> วายอนะ คือเฮากะสีเดินทางไปผู้แรกทุกคนประเทศไทยนะ คันละฮอดเลยทุกคนจักละค้างอยู่แถวเลยแหละ วันนี้สิมาเต็มเครื่องไว้ก่อนทุกคนเก็บเครื่องเก็บของ ใส่กระเป๋าไว้นะเพราะว่ามื้ออื่นเช้านี้สิ ให้บ่ไล่เพิ่นนั่น ไปส่งแต่เช้าๆนะ เพราะว่า เฮากะขี่รถ ขี่รถสายทางทุกคนเลย ให้บ่ไล่แล่นเข้าไปส่งอยู่ในเมืองนะเฮามื้อนี้สิมาจีบเครื่องจีบของก่อนทุกคน เกมสิไปแล้วนะ อ้าว รอรอลุ้นทุกคนเลย จักละไปอยู่ชิเลอร์และไปมีฮอบอนอยู่ซ้ำ พับเครื่องพับของทุกคนเพราะว่ามื้อเช้านี้มันต้องการแน่นอนนะเพราะว่าอ้ออ้อตัด สี่โมงห้าโมงทุกคน เอาเครื่องไปก็เอาไปบ่หลายทุกคนเลย เอาไปประมาณ สิบโตประมาณนี้แหละ ส่ง ส่งขายาวได้เอาไปพาดทุกคน กระส่งขากลางเฮาก็เอาไปสองตูส่งขายาวก็เอาไปสัก สามสี่ตูทุกคนเลย แล้วก็มี หน่อไม้พร้อมทุกคนหน่อไม้แล้วก็มี มะโถแห่ <laughs> มะโถแห่เอาไปฝากผู้สาวทุกคนเลย นี่ เก็บเครื่องก้อนทุกคนเลย เตรียมไปประเทศไทยอยากได้เห็นได้เห็นเมืองได้เห็นหน้ากับบ้านนี้ได้มาพี่ลูกสาวไม่ใช่มาจีบเคิงซอยห้าหน่อยไหม
อืม อืม
อาจจะไปป้าได้เอ้ย
ไปโลดเที่ยวนอนวันนอนไอ้ทอย
มาพี่มาพี่
ไปได้ไหมไอแดงซื้อเครื่องเฮือน
บอกไอ้แดงว่ามาไปชื่อเพิ่มเพิ่ม
มาพี่ มาหน่อยไหมมานี่มานั่งนี่ไหม
เออเขาเห็นแล้วไหม
มาขอบใจเอฟ ซี แล้วว่า เอฟ ซี ฝากเคิงมาเฮอนะ
ขอบใจเขานะไหมเขาอุ่น
เร็วๆ ไปทุกคน เอาเอาไปหลายตู้อยู่ได้ทุกคนในคืนกะ
เอาจะเจ็บท้องออกแล้ว
เป็นเพิ่งออกบ่
ยืนนอนนอนไอ้เด็ก
มีเครื่องสีของกินกับมีทอน มาทูแห่กับหน่อไม้ทุกคนให้หน่อไม้ถงนะ ลำอยู่มีแล้วมีโทนะหน่อไม้นะก็เลยจำเป็นได้เอาไปเฮ้ยใช่ทุกคนเลย อ้าวทุกคนเลย ไปนี่แหละจากละค้างอยู่เมืองเลอนะจากละฮอดซิเลอ คนมีเคยไปเมืองเธอคอยกะ มีแต่ อยู่ท้ออยู่เฮิรนอยู่ซ่านนี่ธรรมดาทุกคนเก็บเครื่องแล้วแล้วกะ
ชิมอนเคยเห็นบัตร
นอน รอให้แจ้งๆทุกคนประมาณแจ้งๆแล้วก็สิไปนะ เอาไปประมาณนี้เครื่องก็ทุกคนเลยบ่หลายนะที่เหลือก็เอาเครื่องในอยู่ในกินก็ซื้อน้ำกันนี้ทุกคนเลยแต่ว่าเฮาก็ห้องข้างในนะ เอ้า แล้วก็อันที่สำคัญนะ ก็ประเภทในนี้ทุกคนเครื่องแบตเครื่องกล้องถ่ายอันอุปกรณ์ถ่ายคลิปเฮากะ ต้องได้ถือไปนำทุกคนเลยเพราะว่า เอฟ ซี ก็จะเบิ่งนะทุกคนบางคนก็จะเบิ่งจะเห็นนะ
ฟัง
เฮากะสิอัดให้จะฮอดมือเฮามาพุ่นเด้อทุกคนมือไปแต่แต่ฮอดมือมานะ อุปกรณ์เฮาก็เก็บให้พร้อมทุกคน
เมื่อเช้าก็ไวเหตุ
เดี๋ยวไปเก็บมันเครื่องอยู่ของกินก่อนทุกคนมัน เอาทุกคน อันนี้หน่อไม้ถงนะ
เอาอันนี้คือคน
แม่ แม่แม่ยา แม่ยาหาเครื่องต้นไปต้นเลย นี่มาโทแห่ครับทุกคนเลย โทแห่
ที่เริ่มมีอ่าวที่ตัวนั้น
เอ้ยลาไปเอาไม้ไปละ
เอาเถอะ
เอาถุงโทแห่ไปตู้เย็นไป ถุงหนึ่งเด้อ
ตัวนี้เนี่ยมันซื้อมาก่อนมันคือเหมียวอ้อซื้อ
เอาอ้อเอาอ้อถุงหนึ่งแล้วเอาตัวนะ
อืม
นี่
มัน
หน่อไม้ถุงห้าถุงทุกคนเลย
เอาทงนี้ละ
เอาถุงหนึ่งโอเค โอ้
เราไม่ใช่เอา
แม่ยาคือดีแต่ว่า
อืม
โอ้หาโทแห่ไปต้นลูกเพอ
ไปกินเอง
อืม อืม
เอาไม้ถุงลงวันนี้ทุกคน ว้าต้องเต็มเมื่อและถุงคอยทุกคนเลยนะย่านแต่ถุงในแตะซ้อนนี้ได้นะ
โอ้โห เม็ดมา อ้าวเจ้านักปะทุ
หนักวะหนักหน่อไม้เนาะ อ๋อหนักเลยทุกคนเลย อืมสองชั้นทุกคน คือย่านถุงหน่อไม้เตะนะย่ามันหีบซะเคืองเฮาเดี๋ยวสิจังหนาว มัดแล้วบ่ไหม มัดเลยบ่
มาแล้วเนาะ
มีอัมบ่ อืม หนักเติมทุกคนเอาไปใส่ถุงอ่องเขานะไปซื้อถุงกับไพ่เขาทุกคน เครื่องกะเต็มอุปกรณ์เรียบร้อยนี่ พร้อม ลุยทุกคนไป เดี๋ยวพบกันตอนเช้าๆทุกคนเลยเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะตอนนี้กะดึกละ เกมเครื่องไว้ทุกคนมื้ออื่นลุยพร้อมเดินทางไป ตามหาฮักแท้ <laughs> ลุยทุกคนเลย เตรียมเครื่องเรียบไปทุกคน สบายดีอีตอนเช้าๆทุกคนเลย นี่ แต่งเครื่องเรียบร้อยเก็บเครื่องเรียบร้อยทุกคน ไปเลย ฮะ พร้อมลุยทุกคนให้บอลไล่เอาไปส่งในเมืองเนี่ยทุกคนไปขึ้นรถในเมือง เอามาเลย เร็วเร็วเร็ว <laughs> นี่บักโลกันทุกคนในข้าวดีแน่นึงนะ บักโลการ ลุกแล้วทุกคนลุกแต่ใครแล้วนะ <laughs> ลุกบักกล้องมาแกล้งขึ้นกลุ่มเอายาเฮ้ยก็พร้อมเมื่อวานนี้ลุกแล้วนะทุกคน โอ้ยคลองใหญ่เลยทุกคนวันนี้เสร็จ ดิตัวนี้ก็เป็นคือกันทุกคนมาตัวนี้ก็แบบเป็นไข้คือกันนะ โอ้สามีใช่ไปนะบ่ฮะ
บอ
ไป หาพ่อแม่อยู่บ่ฮะ
บอ
<laughs> ใช่ใช่ไปบ่
ตื่นก่อน
ตื่นนอนแล้วสบายดีแล้ววันนี้นะ
ยัง
สบายดีไหม
สบายดี
เลี้ยวจะเจอ
สบายดี
หากตื่นนอนวันนี้
หากตื่นนอน
ไฟไหม้เกือบแล้วนะงามเอาไหม ไปทุกคน พาบ่อไล่ก็
แล้วจะเอาเงินไปซื้อเลยจ้ะ
มีเคยเด้ทุกคนมีเคยเชื่อผ้าปิดป้านะ ไปไรครับ <coughs> ใจดิ ไปลุย ลุยทุกคน พร้อมเดินทาง <laughs> อากาศหนาวขนาดทุกคนเลย โอ้ไปฮอดเมืองนี่กะเข้าในเมืองนี่กะประมาณ หลายกิโลจะได้ทุกคนนะขี่รถเข้าไปนี่กะ ซอฮอดเมืองกะ <laughs> เจ็ดเป็นโมง หนาวนะ ยามเช้าๆทุกคนเนี่ย ตะเวนเนี่ยกำลังขึ้นนะ โอ้โหกินฮอตป้าจอยๆแล้วทุกคนนะ ท่านได้ไปฮอตซิเลอร์จ้านะกินฮอตป้าก่อนแล้ว <laughs> ไปลุย ได้เลิกกันแน่ทุกคนเลยไปแล้วก็ยังสิกลับมาเพื่อนป้าคือเก้าได้
ถ้ายอดวิวนี้ถึงห้าแสนผมจะไปอีกนะทุกคน
หนาวไหมบอไล
หนาวหนาว
หนาวไหม
หนาวหนาวทุกคน
หนาว
<laughs> หนาวหนาวไปจังนะ
ไปป้าวสินแล้วทุกคนเลย ไปป้าวสินแล้ว ไม่ได้ขึ้นป้านะวสินแล้ววันนี้เถอะ น่านแจ้งแท้ทุกคนตะเวนหากะจึงนี่ โง่ก็ใต้โขทุกคน
นะขอเมืองงานสปอร์ตแล้วทุกคนเลยโลมอนครับนะ
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าเข้ามาก็มีมีรถจักคันเลยทุกคนมีมีรถเลนนะ เฮ็ดได้เลยบาดนี้ทุกคน
แปลกกันมันนี้นั่นรถจักรกันมีลายเนาะ
เออรถก็มีหลายทุกคนนี่มีรถเลนเลยได้นะ นี่มีรถจักคันทุกคนในเนื้อเมืองนะ มีมีรถที่จะเดินทางอ้อนอเลย
สงสัยมื้อนี้มันเป็นมื้อบ่ดีนะบ่เพิ่มมอนไปแล้ว
นี่นี่นี่ เออ สงสัยวันนี้มีได้ไปแล้วทุกคนเบิ่งนี่นะ มีหอรถทุกคนเลย มีหอรถแลนละลุบแล้วบัดนี้นะ เฮ็ดนั่นเลยบาดนี้ อุตส่าห์เกมเคิงพร้อมเลย มาพันมีมีรถแลนทุกคนเลย โอ้รถก็อึดได้ทุกคนไอ้อยู่ลาวนี่ เอาทุกคน รถก็มาแล้วนะถ้าประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคนป้าตัวหามาแต่เช้าเลยนะ ไป ขึ้นรถก่อนขึ้น รถก่อนนะ ฮะบ่ไรมาได้ไปนะ ไปแล้วนะ <laughs> นี่ก็ได้
ไปเอาไปละ ขับไปขับไป
เอาโหจักไปแปลงเราได้ได้ทำกระทะมาไปลาดเอาอ่ะ
ทุกคนขึ้นรถ ขึ้นรถโดยสาร
มันบอกกำ ก็ได้กลับไปไหมอีแหละ
แม่ไหนล่ะ แม่ไหนล่ะ
คือเบิ่งแล้วรถบ้านแล้วนี่ ฮะรถบ้านเลยมาบ้าน
ซิวเราไปดู
อ่า
เราพาป่ะ
กำไรลายปะนะ ลายนะก็มึงลายใกล้ทองเต้า เจ็บอยู่บ่
เจ็บเจ็บท้องได้ลูกทุกคนเลย
เฉพาะอย่างนะ แห้วอยู่
เจ็บท้องสิเกิดลูกอย่าไปเซลของหมอดงเห็นนี่ปะ
เออ แม่นแหละเพิ่น เออ
อ๋อ เคยอยู่แล้วสะ
รถไฟก็ไปน้ำล่างบ่
เจ็บ เจ็บท้องสิเกิดลูกทุกคนก็เลยมาขึ้นรถใหญ่นี่นะเพราะว่ารถไถนี่มันช้าสิเข้าในเมืองกัน
ได้กับ
ถ้าคนสิเกิดลูกมาส่งอยู่ห้องหมอทุกคนเลย
เออเดี๋ยวมัน
เพิ่นสิเกิดลูกนะ มาส่งอยู่ห้องหมอก่อน
แล้วบอก
ได้บ่
มันก็ได้แห้งนะ
เพิ่นมาเกิดลูกทุกคน
น้องเงินกับพ่อเนี่ยไหม โทร โทรหาพ่อ น้องเงินกับพ่อก่อนโทร โทรแม่
นี่คนสากฮอดเซโนทุกคนเลย นี่ ฮอดเซโนเลยนะ รถติดแล้วเข้ามาในเมืองทุกคน นี่คือไปป่าจากนี้นะไปป่าในรถมีติดนะ ตอนนี้หากระฮอด หลักแปดทุกคนนะหากระฮอดตลาดหลักแปดนะ ฮอดสวรรค์นะ ฮอดสวรรค์นะเขต ฮอดบอลลงแล้วได้ทุกคนเลย ฮอดบอลลงแล้วนะ เอ้ยพี่เลยเด้ เอาทุกคน มาฮอดบอลลงแล้วนะฮะ ฮอดแล้วได้ทุกคนเลย จักเคิงเข้ากับจักผู้ใดเอาไปนะ ฮะ มาแต่เชื่อ ฮะ
มาจากไป
มาแต่เชื่อวะ
มาจากกรุงเทพมหานคร
มาไอ้เพื่อนนะ
มาลิน
โอ้ตุย <laughs> ตุย
อ่าน
ไปทางเลย ไปเลย
ผ้านั้นผ้าเคิงก็สวัสดิ์อันเขายังไม่มาไปกินข้าว
ปะหากินข้าวปะ
เคิงได้ใช่ไหมเชื่อ
ฮะ ถึง
มันมีตั้งอยู่ตัวตอนนั้นมันแดดนะ
หานังใช่ไหม ฮอดแล้วได้ทุกคนเลย
ตุย
ฮะ ตุย น้ำหนักเท่าไหร่ดีนี้นะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามอ๋อดูไฟฟ้า แมนอยู่วะทุกคน <laughs> แมนผู้สาวค่อยอยู่วะฮะ
แปลกๆอยู่ปะ แปลกๆปะ เอาเครื่องไปไว้เพราะมันหมนะ
ไปเซอโอ้คน
ไข่ผม
เอาไม่มีแต่ติ
บ่บัดบัดเอาขึ้นรถโดยสารกันเนาะแล้วก็มี
ปลาตุ๊เอามาเดี๋ยวซื้อแนวกินลายใช่ไหมปลานี่นี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิไปหากินข้าวก่อนทุกคนเลย
ไป
ไปทางเลย
ปะกินกินเพื่ออะไร กินเฟอร์บ่
ใช่ไหม อืมกินประมาณกินอันง่ายๆเนี่ยมันจะ
ปะ ยัง
ปลาเคิงวันนี้ก่อนทุกคนเลย เดี๋ยวสิย่างไปหากินข้าวก่อน อืม เลย ถุยเลยเนาะ
นั่น
<laughs>
อืม สามหมูเลย
หากินเฟอทุกคนเลยกินเฟอก่อน
เอฟ ซี
ฮะ
เอฟ ซี
มา
อายนะ
ทุกคน มาห่อแล้วกะกินเฟอก่อนนะ
ไม่ได้สบายดี
บายดีล่ะ
ยัง ไม่ได้กินข้าวเลยแต่คืน เอาจะ บ่แซ่บบ่แซ่บตบ
ยา ไม่มีแค่ เข้าก้อนทุกคนวันนี้กะ ที่แรกว่าสิไปประเทศไทยบ่ได้ทุกคนแต่ว่าเพิ่นมานะเพิ่นข้ามมา ก็เลยไม่ได้ไปนะ ก็คือว่า ไม่เธอไปไทยก็คือ ฮะ
บ่ต้องใส่น้ำปลาเลยแซ่บแล้ว
ใช่หรอ หน้าหลัง มาทุกคนกินข้าวได้วันนี้
กินข้าวเด้อ
เอาเด้อคืออาหารป่าเด้
ข้าวในเมืองบ่
ไซส์ไหมนี่ก็มีเป็นซ้ำทุกคนในข้อนี้
<laughs> ไหม
<laughs> ไซส์ตัวนี้ก็มีเป็นซ้ำ
เคยกินแต่ อาหารป่า อืม เป็นตาแซ่บ คือบ่มักกินข้าวเปะบ่
มันโลเอามันนี่คือมันมีซูมมันเป็นกระดึก เขายาวเชียว
รอ
ทำเลย
เอาดู
ได้หรอ
อืม
ได้หรอ
ได้เลย ยังนะ
ไปถึงเลิก <laughs> ไปถึงเลิก
ข้างหน้าข้างของ
อืม
ขี่รถมาไปตุ๊บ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 
บ่ได้กินข้าวโฮมผ้ากันตะหึงแล้วทุกคนเลย
ตุยบ่
ธรรมดาเลย น้ำหนักก็เลย
ห้าสิบสาม
กินข้าวก็มีแซ่บทุกคนนี่ มากินข้าวในเมือง
อ่ะ
อืม อืมที่ไหมนี่ก็มีเป็นซ้ำ
เห็นอันนั้นเห็นนักซ่อน
มาแล้ว
คนมาในยอดนะเด้ ขึ้นรถคันเดียวกันมา
มืดละ มืดละ
มือแล้ว
อืม เอามืดละที่รถเลยรถวิโก้
อืม
รถวิโก้คนใด นี่เนี่ย
เห็นปะ ผมสีแดง
เห็นบอกว่ากะปิเบื่อ
กะปิ
นั่งอยู่ตรงนี้
เอาตัวนี้ก็ได้ มีอยู่ปะ มาละเห็นกันด้วยนะ
อิ่มละ
อิ่มแล้ว
ฮะ รีบเรียบร้อยละ อิ่มแล้วได้ทุกคนในวันนี้กะ ไปเชื่อต่อหาซื้อเครื่องบ่
หาซื้อเครื่องก่อน
เยี่ยพิษบ่ หาซื้อเครื่องก่อนทุกคนมันนี่
บ่
หาซื้อเครื่องทุกคนเลย เฮ้ยหน้าไปนะ โอเค
หน้าตา
กินส้มก่อนทุกคนเลย ส้ม
มัน
มันแกะแม่นี่นะปรุงมันแกะดู อืม อืมอืม ส้ม
ยำ ขึ้นหอตอนยังน้อย ยำคือ เข้ม
อืมครับ นะ
อืม
มาหนังทาฟ้าเขิงทุกคนเลย ท่านได้ไปที่เลยนะ มาทานฟ้าเขิงมือให้น้องบอก
ส้ม
เป็นบรรยากาศมันนี้นะฮะแต่เลย
ส้ม
หมงชมนี่ ติดเทียนเหี่ยวเนาะ
อืม เลยว่ามัน อืม
ใช่บ่
ส้น
ส้น <laughs> ฮะทุกคน
มือฟ้าว
ฮะ <laughs> มาเบิ่ง สีกันทุกคนเสลอสีได้สีเข้มนะ เออ <laughs> ต่างกันเลยเนาะไอ้เชอ ข่าวคือกันใช่ไหมเนี่ย ทุกคนสีเลยนะ มันก็มีกับเฮเลอซื้อ <laughs> ดำปลิดเลย นะสีหน้ากับต่างกันได้ทุกคน ออกเข้มๆดำๆ <laughs> เริ่มมันเริ่มไปนะ
มืออื่น
มื่ออื่นเมื่อละ
<laughs> จิมือปลาแล้วมามือเดียว
มามือเดียวเลยได้ทุกคนเอาทุกคนเลยเอากับกินข้าวกินน้ำกับอิ่มแล้วนะ ไปเชื่อต่อ
ไปลิ้นล่ะเนาะ
มื้อนี้นี่มีได้กลับเลยทุกคนเลย เพราะว่าพักพักอยู่แถวสวรรค์นี้ทุกคนเลย ทีแรกก็ว่าสิไปประเทศไทยพุ่นนะแต่ว่าพอดีเพิ่นห้ามมาทุกคนเลย่
แน
แน่
พอตอนไหน
เพิ่นห้ามมาแล้วก็อยู่สวรรค์นี้ทุกคนเลย อยู่เมืองตัวเมืองใหญ่ของกัน แขวงสวรรณเขตนี้ เฮาก็ พักอยู่แถวสวรรค์นี้ทุกคนเลยแล้วคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าทุกคนขอขอบคุณใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ คลิปหน้าคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่นะ ไปที่เดอร์ต่อวันนี้
ไปหาเที่ยว
ไปหาเที่ยวหากินข้าวเนาะ กินแล้วข้าวก็